สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนโอ้เก่ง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  พอกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อ่าตูลูกคอยหูหูงานอะไรมื้อนี้ บ่หาแต่บอก โดยลูกล้อมันทับตีนเด้อ มื้อนบักหลาสิไปรับ เข้าอ้ายเท็นเอ้ยน้ำอ้ายแก๊มบ่ ไปกับไผลูกบักหลาสิไปกับไผ หึ มื้ออื่นน้องมังกรสิไปรับเอื้อยอ้ายพี่น้องเอ้ย มาแต่ไทย เพิ่นว่าเออเพิ่นสิได้ไปบ่ คันไปแล้วไผสิพะอันขายของในห้างนี่ ฮะ บ่ละ คันไปแล้วไผสิขายของ หึ บ่ลูก มองได้มาเล่นในเตานี่ บักหลาสิไปกับไผลูก หึไปกับไผมื้ออื่นน่ะ ไปกับไผ หลาสิตื่นทันบ่ ฮะ ลุงสิไปตั้งแต่ตีห้าพู้นบักหลาสิตื่นทันบ่ ทันอยู่แล้วเนาะสัตว์ว่า ตื่นแต่ดึกกะด้อแต่ละมื้อ ตื่นดึกดึก โดย เห็นอะไรลูกเห็นอะไร มื้ออื่นโอ้โหลุกลุกเก่ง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  โดยมื้ออื่น เขาเอื้อยเขาอ้ายก็สิมา แล้วก็อ้ายแก๊มเพิ่นพร้อมเนาะบ่เคยมาจักเทื่อ สิมาลาวครั้งแรกในชีวิตของน้องแก๊ม แต่เก่ามีแต่ มีแต่หมู่เนาะซะว่ามีแต่ อ้ายเท็นกับเอื้อยน้ำมา ปีนี้น้องแก๊มก็สิมาอ้ายแก๊มก็สิมาพี่น้องเอ้ย น้องมังกรว่าสิไปรับโอ้ย ไปไผสิขายของคันไป เอ้อลูก บ่ไปแล้วไผสิขายของ ไอพี่น้องเอ้ยหัวลมออกได้สองสามมื้อแล้วไอ แล้วก็ เป็นมีน้ำมูกนำ ลมแรงแต่ละมื้อสองสามมื้อเลย มีแต่ลมกับลม โลดเฮ็ดให้ น้องมังกรเป็นหวัด ลมมาแล้วเหรอ เออ มื้ออื่นพู้นแหล้วเขาสิมาเข้าโรงเรียนลูก มื้อนี้บ่มีแล้วมันค่ำแล้ว โดย เป็นอะไรคือขนไปขนมาหลบไปหลบมาอยู่นั่นล่ะ บ่ เป็นอะไรคือขนหลบไปหลบมาอยู่ หึ ขนหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาอยู่ อากาศหนาวเลยพี่น้องก็อยู่บ้านเฮานี่ หนาวลม ลมมาเรียหรอ ตกกลางคืนมา ทั้งลมทั้งน้ำหมอก เฮ็ดให้เด็กน้อยเป็นหวัดเป็นไอ โอ้ย เก็บหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาอยู่ โดย ไปใช่ลูก เมื่อยเลย เมื่อยเก็บเลย มื้อนี้เอื้อยก็มื้อนอนบ้าน มื้ออื่นสิมาแต่ตีห้าว่าซั่นสิไปรับเขาเอื้อยเขาอ้ายอันนั้นก็ได้ จักเพิ่นสิมาทันหรือบ่ อ้ายเท็นเห็นกระเต็กปวดอยากมา อยากมาตั้งแต่มื้อแม่เมือ เก่ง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  อิหยังลูก เออ เอามาโลด เอาโลด เป็นหยังคือคนไปคนมาอยู่ลูก หึ บ่ล่ะ คือคนไปคนมาแท้ มันทับมือเด้อ มันทับมือเด้อ เก่งเก่งเก่ง น้องมันทับมือเด้อ เก่งเก่ง อย่าขึ้นอย่าขึ้นยันตกลูก โดยอย่าขึ้นติ อืมแกงทิมแล้วบัดนี้ เมื่อยเล่นแล้วบ่ บักหลาเมื่อยเล่นแล้ว สิพื้น มีหยังในหั่นน่ะมีหยังลูก อย่าขึ้นไป ลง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 อย่าตก มันบ่มีหยังดอกลงลูกลง อ่า เจ้าจอยเพิ่นก็สิไปคือกันพี่น้องมื้ออื่น สิไปรับเข้าป่าเนาะ ขาไปก็เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยขามาเหลือรถ สี่ห้าคนหกคนผู้สิไป บัดมาอีกก็ห้าคนเนาะผู้มาแต่ไทยก็ได้ ผู้ไปก็บ่ต่ำกว่า ห้าหกคน รวมแล้วประมาณสิบ สิบคน คันบ่กายอีก เสียงหายใจ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก่อน เฮ็ดหยังลูก ตะเวนก็ตกเลย กำลังแดงๆเลย ยังก็เย็นมาค่ำมันก็เย็นมาเย็นมา อาบน้ำแล้วก่อน บักหลาอาบน้ำแล้ว ไผอาบให้นะ แม่ แม่อาบให้ แม่ ไอมือเดียว จนจ่อย ตาก็จนโกน
ครับ ยังลูกครับผม ฮ้องแม่ก่อน
แม่
แม่จ๋า
อะไร ตกเด้อ ตกเด้อ โอ้ย สิตกอยู่ดอก เหยียบขอบตีนรถนะ
เอเอบ่บักหล่า สิเอเอบ่ลูก กลับ กลับอีก โอ้ ขึ้นล่าง กลับ กลับโลด กลับ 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 ขี่ม้ากลับ กลับ ขี่ม้ากลับ กลับ เออ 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 ดึง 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 ดึง
ตก ตก คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี